สวัสดีค่ะ โจโจ้สปีดมาแล้วค่ะ รายงานตั๋วแล้วค่ะ ทริปแรกของปีนี้ <laughs> หลังจากที่เราได้ห่างหายจากการขับรถไปนานนะคะ วันนี้เรามีลูกค้าแล้วค่ะ เจอกันที่นิมมานค่ะ ในระหว่างที่ขับรถไปฟังโจโจ้ไปก็ดูวิวไปด้วยนะคะ ดูวิว ดูหมอกกำลังขึ้นดอยสุเทพนะคะ ข้างหน้าของเราเป็นดอยสุเทพค่ะ คิดถึงมาก วันนี้ตามเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะ แล้วมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมั่ง ตามมาค่ะ วันนี้เรามากันที่เกาะคา ลำปางค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาทำชามเซรามิกกาไก่ยังไง โจก็ไม่เคยเห็นสักทีนะคะ เคยแต่ซื้อแต่ไม่เคยเห็นว่าเขาปั้นยังไง กรรมวิธีทำยังไงนะคะ เราไปดูกันค่ะ อันนี้ใส่พิมพ์มันกะค่ะ ใส่พิมพ์มันกะเจ้า อย่างที่เห็นเนี่ยละค่ะ เขาก็จะเอาดินปาลงไปในพิมพ์ ตกใจมาก พอใส่เสร็จแล้วเขาก็เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยรีดๆ มันให้มันเข้าเป็นทรงนะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็เนี่ยเอาออกอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ คุณป้าบอกว่าอันเนี้ยคือเครื่องมือละ เมื่อก่อนเนี่ยใช้มือปั้น เอามือลูบเอา แต่พิมพ์มันก็จะไม่ค่อยได้มาตรฐาน แต่ถ้าอันเนี้ยคือพิมพ์มันก็จะออกมาเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ พอแห้งดีแล้วนะคะ เขาก็จะออกจากพิมพ์ได้ประมาณแบบนี้ค่ะ พี่เขาก็จะเอาฟองน้ำชุบน้ำนะคะ เนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ทำเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อที่จะให้บางทีเนื้อดินน่ะมันเนียนไปด้วยกัน พอมันจะมีความเนียนมากขึ้นค่ะ บางทีดินมันไม่ค่อยเนียนเนี่ย มันก็จะทำให้มันเนียนมากขึ้น
มันมาหั่นหอยครับ
อ๋อคือมันเนียนเหรอคะ
ถ้ามันมีรอย ถ้ามันเนียนครับ เนียนแล้วก็เอาไปเคลือบเอาไปเผา ใส่เตา
อ๋อ
วาดไก่ก่อนแล้วฟังที่เขาจะเป็นดอกเนาะ
ค่ะ
นี่จุดอันนี้เป็นมีลายในจุดเนาะ อันนี้เขาวาดนี่ก่อนแล้วเขาถึงจะไปใส่หางเนาะ
อืม คุณป้าเจ้าของโรงงานนะคะ เขาก็อธิบายว่าเนี่ยเขาก็จะแต้มสีชมพูนี่ก่อนนะคะ เป็นเหมือนหัวไก่ค่ะ หัวไก่โต้งเนาะ พอไก่โต้ง แล้วก็วาดสีดำๆใส่อีกทีนึงเนี่ยค่ะ มาดูดังวิธีที่คุณป้าทำให้ดูเนี่ยแหละค่ะ มาดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาเรียงกันอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ชิ้นเล็กนะคะ คุณป้าบอกว่าเขาเอาเข้าเตาอบ 1,200 องศาค่ะ เป็นเวลา 12-13 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอามาเคลือบค่ะ ผึ่งเสร็จก็ขายได้ค่ะ คนที่เห็นนี่คืออเล็กซานดรานะคะ แล้วก็เพื่อนเขาค่ะ โจมาไปรับมาส่งคนนี้แหละค่ะ วันนี้ไส้อั่วมากินข้าวที่ไหนครับ
หลับ
ที่ไหน
อาบาก
ไหน
เดี๋ยวมีกุญแจไหลมาเลย ย่อยย่อยเท่าไหร่
กับติข้าวนะคะค่ะ เปล่าล้ำแม่หมด
มันเหนียวจะหมดละ นึกว่าลาบอย่างวะ ลาบอย่างมาครับ
ตี้เป๊าลาบอี้เลยอะ หิวข้าวเนาะ
หมดจานแล้ว มากินด้วยกันนะครับ นี่ ซอส
เปิ้นฮ้องซ่าน่ะ
หัว